ใครคบมันก็คบไป คนแบบนี้ใช้ได้เหรอครับคุยกับใครแล้วไปอัดคลิปเสียงเขาเนี่ย ผมถามใจแม่งคนทั้งประเทศหน่อย โอ๊ยป้าออกมาพูดแบบนี้ก็ชัดแล้วครับ นะไม่ต้องหน้าด้านไปจำปาดงเด้อ นะ เออเขาออกปากแล้ว ถูกต้องครับ เขาออกปากแล้วไม่ต้องเข้าไปที่นา เราจะขายของขายไปเพราะขอให้อิสระ ใครขายก็ขายได้ ใครคบคบไปพวกกูไม่คบแล้ว คนที่ไปชิดเที่ยวอ่านไอ้คลิปเสียงคนอื่นเขาเนี่ย คนเที่ยวไปอัดคลิปเสียงเขาเนี่ย ใครอยากคบคบไป เอฟ ซี คนไหนผู้ใหญ่ใจดีคนไหนมองเห็นว่ามันเป็นคนดี ก็คบไปก็ระวังตัวไว้เวลาโทรคุยกับมันน่ะ เพราะอีนี่ขนาดลุงมันยังอัด ผมก็ไม่รอดหรอกแต่ว่าผมไม่เคยคุยประเด็น คุยกับมันไม่เคยคุยอะไรที่เป็นประเด็นที่มีปัญหา มันอัดทุกคนแหละ สุดท้ายก็เผยตัวตนที่แท้จริง สุดท้ายก็เผยตัวตนที่แท้จริง แล้วมึงอย่าคิดนะว่าป้าเขาจะไม่ฟ้องมึงอะ มีเหรอครับ ไปลงบันทึกประจำวันไว้ แล้วไม่ผิดมีเหรอ มึงอย่างโง่ควาย มึงอย่างโง่หลาย เสียงมึงอะชัดเจนมึงพูดอยู่ในนั้น มันมึงคุยสองคนกับลุง ไม่มีใครอัดนอกจากมึง เขาสืบมายังไงก็ต้องเจอมึง นะ เมื่อกี้แอดมินป้าเขามาบอกแล้วเขาเอาจริง เฮ้ยต้องเล่นมันนะ ไม่อย่างนั้นมันก็ไปทำสันดานเหี้ยแบบนี้กับใครต่อใครเขา ไม่อย่างนั้นมันก็ไปทำสันดานแบบนี้กับใครต่อใครเขา ใครอยากคบคบไปเลยคนแบบนี้กูไม่คบ นะไอคนที่ไปเย้าเย้ามันน่ะคนที่ไปหนุนหลังมันน่ะ ตามึงบอดหรือเปล่า ฮะ ตามึงบ หรือเปล่า คนอัดคลิปเสียงคนอื่นนี่เป็นคนดีหรือไงกูถามหน่อย กูถามหน่อยคนอัดคลิปเสียงคนอื่นเนี่ยมันเป็นคนดีเหรอ ไม่มีเจริญหรอกครับไม่เกินหนึ่งเดือน นับจากนี้ไปไม่เกินหนึ่งเดือนชีวิตมันจะตกต่ำ มันจะสาบสูญหายไปเอง เขาไม่เอามันหรอกเขาหลอกใช้มันถูกต้อง ผมบอกแล้วไงไปดูไอ้มงลงเหว เป็นสภาพเป็นยังไงทุกวันนี้ ไปดูยายสี่ศูนย์ ใหม่ๆก็ดีหมดแหละ พอนานเข้านานเข้าเมื่อไหร่เราเลิกพูดถึงมัน มันก็จบครับ ไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์จบ ฝั่งนู้นเขาไม่เอามันหรอกครับมีใครก็เอามัน มันสำคัญอะไรล่ะครับ นาทีเขาเอาจริง นะมึงไปลงบันทึกประจำวันกันไว้เลย กูดูดิว่ามึงจะโดนไหม <laughs> มึงไปลงบันทึกประจำวันไว้เลยนาทีเอาจริงครับผมไม่ฟังนาทีมาแล้วนาทีเอาจริง ดูดิมึงจะโดนไหม มึงไปลงบันทึกประจำวันไว้ แบบที่อียานมันบอกอะนะไปลงไว้ อย่าไปดึงลานปู่มายุ่ง คุณเดือนเพ็ญครับป้าเขาพูดนะครับ ไม่เกี่ยวครับ ผมพูดถึงป้าครับ คุณเดือนเพ็ญเดือดร้อนกับเขาเหรอครับ เขาไม่ให้มันเข้าไปอ่ะ คนแบบนี้ไปไปคุยกับมันนะครับไปคบคบมันดูครับ คนแบบนี้เอาไว้ได้เหรอครับ คนแบบนี้ไม่คบไม่คบแล้วเอาไว้ไม่ได้ด้วย ดีนะที่คุยกับมันแล้วไม่เคยมีประเด็นไม่งั้นมันก็เอาคลิปเสียงผมมาเปิดเหมือนกัน ถามว่าเคยโทรคุยกันมันไหมเคย พอดูดิว่ามันจะหน้าด้านไหม จะหน้าด้านพูดอีกไหมไม่ไปไหนอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ก็จะดูดิ เออ ใช่ครับคุณภัย ป้าบอกจะทำอะไรทำไปแต่อย่าเข้ามาลานปู่ นี่เท่ากับเขาไล่มึงแล้วนะ นี่เท่ากับเขาไล่มึงเลยนะ ไม่ต้องให้เขาพูดตรงๆหรอก เขาไล่มึงตรงๆแบบเนี้ย ก็จะดูความหน้าด้านของพวกมึงนี้ นะจะจะหน้าด้านมาแถอะไรอีก สวัสดีคุณดาวครับ หน้าหนูไม่ได้หรอกค่ะแค่เสริมคอนกรีต ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ป้าพูดชัดเจน ต้องยืนยันตรงนี้นะครับต้องยืนยันกันตรงนี้ โอ้ขอบคุณมากครับป๋าช่างแม่ง ป๋าให้สติ๊กเกอร์กูแล้ววันเนี้ยกูฮึดเต็มที่แล้ว <laughs> มันอยู่ไม่ได้แล้วล่ะป๋า ผมบอกเลยป้าพูดแบบนี้มันยังหน้าด้านอยู่ก็เรื่องของมัน จะด่าจะด่าแม่งหน้าด้านทุกวันเลยป๋า เอาคำขอโทษของมึงคืนไป พวกกูไม่รับ แทนที่จะสำนึก แทนที่จะเฮียบหุบปาก เราก็ผมก็ทำตามป๋าป๋าช่างแม่งโพสในชุมชนใช่ไหม ผมก็ไปอ่านแล้วผมว่าเออเอาตามป๋าช่างแม่งนี่แหละ ขึ้นไลฟ์ประกาศจบประกาศหยุด จะกลับไปนอนนา เฮ้ยมันไม่หยุดเว้ย มันขอโทษเพื่ออะไรวะมึงมึงออกมาขอโทษเพื่ออะไรแบบเนี้ย มึงออกมาขอโทษทำไม เอาคืนไป ไม่รับ แล้วป้าเขาพูดชัดเมื่อคืนเนี่ย